ตอนที่สิบ การถอดคำประพันธ์ ตอนนี้เป็นตอนสุดท้ายในการติววิชาภาษาไทยแล้วนะคะ เป็นเรื่องต่อเนื่องมาจากตอนที่เก้า ชื่อตอนว่าการถอดคำประพันธ์ ซึ่งเราจะไม่ได้ถอดคำประพันธ์อย่างเดียว แต่เราจะมาวิเคราะห์ข้อคิดและจุดมุ่งหมายของผู้แต่งด้วย เนื้อหารายละเอียดจะเป็นยังไงนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ การถอดคำประพันธ์ คือการแปลความจากร้อยกลองเป็นร้อยแก้วให้ได้ใจความสละสลวย ครอบคลุมเนื้อหาในบทประพันธ์นั้น การถอดคำประพันธ์มีหลักการดังนี้ หนึ่ง ถ้าคำประพันธ์มาจากวรรณคดี ให้ทำความเข้าใจเรื่องราวว่า ใครกล่าวกับใคร เมื่อใด จากเรื่องใด ตอนใด เราจะได้เข้าใจเรื่องราวได้ง่ายขึ้น ตัวอย่างบทประพันธ์นี้นักเรียนลองดูนะคะ แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเขียวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน ถ้านักเรียนรู้ว่าคำประพันธ์นี้มาจากเรื่องพระอภัยมณี พระฤาษีพูดกับสุดสาครตอนที่สุดสาครถูกชีเปลือยหลอกผลักตกเหว รายละเอียดเหล่านี้จะช่วยให้เราถอดคำประพันธ์ได้ง่ายขึ้น สอง อ่านคำประพันธ์ให้จบ ทำความเข้าใจให้กระจ่าง การทำความเข้าใจบทประพันธ์ นักเรียนต้องอ่านให้ละเอียดนะคะ สาม ถอดคำศัพท์ทุกคำ แล้วนำถ้อยคำที่ถอดมาเรียบเรียงใหม่ให้สละสลวย สี่ ถ้าถอดคำประพันธ์แล้วใจความยังไม่สละสลวย ควรขัดเกลาเพิ่มเติมเพื่อให้สละสลวยมากขึ้น ห้า เรียบเรียงเนื้อความที่ถอดคำประพันธ์ให้กระทัดรัดไม่เยินเยอะ คราวนี้เราก็มาดูตัวอย่างข้อสอบกันนะคะ ว่าเราจะสามารถถอดคำประพันธ์เพื่อตอบคำถามได้หรือไม่ ข้อสอบข้อนี้มีบทร้อยกรองมาให้ แล้วให้เราตอบคำถาม ดูบทร้อยกรองค่ะ เมื่อเคราะห์ร้ายกายเราก็เท่านี้ ไม่มีที่พระสุธาจะอาศัย ล้วนหนามเหน็บเจ็บแสบคับแคบใจ เหมือนนกไร้รังเร่อยู่เอกา เรามาถอดคำประพันธ์แบบง่ายๆกันนะคะ กวีพูดถึงตัวเองว่า เมื่อคราวที่ตัวเองมีเคราะห์ร้าย แม้เราจะเป็นคนตัวคนเดียวเท่านี้ เรายังไม่มีที่อยู่ ไม่มีที่พึ่งพิง ช่างเจ็บปวดและคับแคบใจ เหมือนกับนกที่ไร้รัง คือไม่มีที่จะอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็สามารถตอบได้ว่าบทร้อยกรองนี้แสดงความรู้สึกมีทุกข์มากที่สุดนั่นเอง นอกจากข้อสอบที่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องในบทร้อยกรองที่เราจะต้องใช้การถอดคำประพันธ์แล้ว เราอาจจะเจอคำถามเกี่ยวกับข้อคิดจากคำประพันธ์ด้วย เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะวิเคราะห์ข้อคิดจากคำประพันธ์ได้อย่างไร ข้อคิดจากคำประพันธ์คือประเด็นที่ชวนคิด มีประโยชน์ที่ได้จากการอ่านคำประพันธ์ ซึ่งจะเป็นประเด็นที่สอดแทรกอยู่ในคำประพันธ์นั้นเอง เราจะต้องอ่านและวิเคราะห์ออกมาให้ได้ ลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ คำประพันธ์ใดให้ข้อคิดในการนำไปปฏิบัติ มาดูคำตอบกัน ปรารถนาสารพัดในปัตตภี เอาไมตรีแลกได้ดังใจจง อดอะไรเหมือนอดที่รสรัก อกจะหักเสียด้วยใจอะไรหา อันน้ำใจคนเหมือนต้นอ้อย ข้างปลายกล่อยชืดชิมไม่อิ่มหนำ มะม่วงงอมหอมหวานเหมือนนวลเนื้อ มีรู้เบื่อบางม่วงเหมือนดวงใจ เห็นคำตอบแบบนี้แล้วเรามาวิเคราะห์กันไปทีละข้อเลยนะคะ ข้อแรกเป็นเรื่องของไมตรี คือความเป็นมิตร ไมตรีที่ดีต่อกัน ถ้าเรามีไมตรีที่ดีต่อคนอื่น คนอื่นก็จะมีต่อเราเช่นกัน ทีนี้พอเราต้องการอะไร หรืออยากให้ใครช่วยอะไร ก็จะมีคนช่วยเรา เพราะเราก็ได้เคยช่วยเขาไว้เหมือนกัน ดูข้อนี้แล้วก็น่าจะเป็นข้อคิดที่ควรนำไปปฏิบัติไหมคะ ถ้าใช่ เราเก็บข้อนี้ไว้เลย ข้อสองเป็นเรื่องของความรัก บอกว่าจะอดหรืองดอะไรก็ทำได้ แต่จะอดหรืองดความรักนั้นทำไม่ได้ ข้อสาม พูดเรื่องน้ำใจคน มีการใช้อุปมาเปรียบเทียบว่าน้ำใจคนเหมือนต้นอ้อย คือจะหวานแค่ส่วนต้น ส่วนปลายก็จะจืดชืด เหมือนน้ำใจคนที่อาจจะมีน้อย หรือมีแค่ระยะสั้น ส่วนข้อสี่พูดเรื่องความรัก มีการเปรียบเทียบว่ามะม่วงสุกหอมหวานเหมือนผิวเนื้อของคนรัก ชื่นชมไม่มีเบื่อ ซึ่งจากการวิเคราะห์คำตอบทั้งสี่ข้อ เราจะเห็นได้ชัดเจนว่าข้อคิดที่ควรนำไปปฏิบัติคือข้อหนึ่งนั่นเอง เห็นไหมคะ ถ้าเราสามารถถอดคำประพันธ์ได้ เราก็จะวิเคราะห์ข้อคิดได้ไม่ยากเลย ลองมาดูอีกข้อนะคะ อ่านบทประพันธ์ต่อไปนี้ ไทยรวมกำลังตั้งมั่น จะสามารถป้องกันขันแข็ง ถึงแม้ว่าศัตรูผู้มีแรง มายุดแย้งก็จะประลาดไป คำถามคือ บทประพันธ์ข้างต้นแสดงข้อคิดด้านใด คำตอบก็มีให้เลือกทั้งความอดทน ความสามัคคี ความพยายาม และความไม่ประมาท เราก็มาวิเคราะห์จากบทประพันธ์ นักเรียนตอบได้ใช่ไหมคะ บทประพันธ์พูดเรื่องความรวมกำลัง รวมใจ แม้จะมีศัตรูเข้ามาก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้ เราก็สามารถตอบได้ง่ายๆเลย คือความสามัคคีนั่นเอง และก็มาถึงเรื่องสุดท้ายของตอนนี้แล้วนะคะ คือเรื่องจุดมุ่งหมายของผู้แต่ง ซึ่งเราก็จะเห็นข้อสอบที่ถามเกี่ยวกับจุดมุ่งหมายของผู้แต่งอยู่เสมอๆ เราจึงต้องเรียนรู้และวิเคราะห์ให้ได้ว่า ผู้แต่งมีจุดมุ่งหมายอย่างไรในการแต่งคำประพันธ์นี้ จุดมุ่งหมายของผู้แต่งคือ สิ่งที่ผู้แต่งต้องการจะสื่อสารให้ผู้อ่านทราบ เข้าใจ หรือมีความรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่งจากคำประพันธ์นั้น ลองมาดูตัวอย่างกันค่ะ ลองอ่านบทประพันธ์นี้นะคะ ถึงบางไกรไกรทองอยู่ครองนี้ จึงมีชื่อทุกวันเหมือนมั่นหมาย ไปเข็นฆ่าชาละวันให้พันตาย เป็นยอดชายเชี่ยวชาญการวิชา คำถามก็คือบทประพันธ์นี้มีจุดมุ่งหมายหลักในด้านใด เราก็มาวิเคราะห์เนื้อหาก่อนเลยนะคะ บทประพันธ์นี้พูดถึงสถานที่ก็คือบางไกร ซึ่งที่เราตั้งชื่อว่าบางไกรเพราะว่าเป็นที่อยู่ของไกรทองที่สามารถปราบชาละวันได้ ซึ่งก็มาจากนิทานเรื่องไกรทอง ก็เลยตั้งเป็นชื่อคลองตามชื่อไกรทองนั่นเอง จากคำตอบมีบอกที่มาของสถานที่ บอกประวัติของตัวละคร บอกพฤติกรรมของตัวละคร บอกประโยชน์ของการศึกษา ซึ่งเราสามารถวิเคราะห์ได้ทันที เพราะเนื้อหาก็บอกว่าเป็นประวัติของสถานที่ เราจึงตอบข้อหนึ่ง คือบอกที่มาของชื่อสถานที่นั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน การถอดคำประพันธ์ไม่ยากเลย ถ้าเราถอดคำประพันธ์ได้ เราก็สามารถวิเคราะห์เนื้อหาได้ สามารถวิเคราะห์ข้อคิด และจุดมุ่งหมายของผู้แต่งได้อย่างถูกต้อง ข้อสอบก็จะไม่ยากเกินความสามารถของเราค่ะ ตอนนี้เราก็เรียนจบตอนที่สิบ ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายแล้ว หวังว่านักเรียนจะนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ในการเรียน และทำข้อสอบโอเน็ตได้นะคะ หมั่นทบทวนอยู่เสมอ เราจะจำและเข้าใจได้มากขึ้นค่ะ ขอให้นักเรียนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ